เจอครั้งแรกเลยครับ ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อน จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาโอเค แล้วก็ ขอโทษเราเราก็ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะว่าผมก็พร้อมที่จะให้อภัยเสมอ ความจริงก็คือความจริงอยู่แล้ว ผมไม่ได้อะไรเลย แต่แค่ว่า เอ่อก็อยากไปฟังมากกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรอะไรเงี้ยครับ ถ้าเรารู้ว่า มันเป็นอะไรทำไมอยู่ๆเขามา มาแบบนี้อะไรเงี้ย เราก็จะได้เอามาตอบได้ ผมผมเป็นโจทย์ผมไม่ได้กังวลอะไร เขาไปรู้สึกอะไรอะเพราะเพราะอะไรถึงไปรู้สึกแบบนั้น ผมก็ยังไม่เข้าใจเนี่ยก็เลยจะอยากจะเจอกันเนี่ยครับ เขาไปรู้สึกแบบนั้นได้ยังไงอะในเมื่อหลักฐานมันคาตาอยู่ว่าผมกับใบเตยก็สนิทกันแล้ว ผมไปหลอกลวงครอบครัวเขาตอนไหนดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวผมผมจะมาฟังเนี่ยผมก็งงพร้อมๆกับพี่ๆสื่อเนี่ยแหละ
ก็มีมีอยู่ในใจอยู่แล้วครับมีมีธงอยู่ในใจอยู่แล้ว
เรามีตั้งธงมายังไง
ก็เดี๋ยวลองลองคุยดูครับว่าว่าจะยังไง
อืม
ก่อนหน้านี้มีการติดต่อกันโดยส่วนตัวไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีไม่เคย สิ่งที่เราพูดไปทุกอย่างมันคือเรื่องจริงทั้งหมด
ค่ะ
แต่เดี๋ยวเราเรารอดูว่าเขาจะจะจะพูดยังไงอะไร
เอาง่ายๆคือเราก็มั่นใจในหลักฐานของเราเหมือนกัน
ก็มั่นใจครับมั่นใจ
อือหือ
ทางออกมีสองทาง คือรับได้กับรับไม่ได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามันถ้ารับได้โอเคไม่มีปัญหา แต่ถ้ารับไม่ได้ก็คือปกติครับเรื่องของมันมีการนัดสืบพยานอยู่แล้วครับ ซึ่งประเด็นนี้ในส่วนของผมรับผิดชอบ ผมไม่มีความกังวลอะไรทั้งสิ้นครับ
คือวันนี้จะเป็นการเจอกันครั้งแรกใช่ไหมแมนตั้งแต่มีเรื่องตั้งแต่มีปัญหากัน
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เราคิดว่าเป็นไงการเจอหน้ากันครั้งนี้
ก็รู้สึกว่าอ่ะได้เจอกันก็ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าแต่ก่อนก็ไม่เคยเจอกัน แต่ว่า ถ้าเป็น อีกยุคหนึ่ง อีกสมัยหนึ่งก็ก็คงจะแบบ คิดอะไรนิดหน่อย แต่ตอนนี้ผมก็ผมโตขึ้นแล้วนะครับ ก็ต้องก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการ